โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบ้านกุ่ม อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ด้วยเงินงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัด จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เดิมยังไม่มีอาคารเรียน อาศัยศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์ราษฎร์ และใช้ม้านั่งรองเขียน ต่อมาได้มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม และได้มีการจัดการศึกษา ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เขตพื้นที่บริการหมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก ตำบลบ้านกุ่ม และหมู่บ้านนอกเขตบริการ สอง หมู่ คือหมู่ที่ ห้า ตำบลต้นตาล และหมู่ที่ สี่ ตำบลบางตะเคียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ข้าราชการครูจำนวน ห้า คน ครูทรงคุณค่า หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูอาสา หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของนางดารณี ไตยสุทธิ์ ได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาโรงเรียนบางแม่ไม้ มัธยมศึกษาตอนต้นถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบางแม่ไม้รัฐราชรังสฤษฎิ์ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต คณิตศาสตร์ สถาบันราชภัฏสวนสุนันทา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบุญศรีสุวรรณราชสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สอง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครู โรงเรียนบุญศรีสุวรรณราชสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สอง ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนกฤษณา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต หนึ่ง ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกฤษณา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต หนึ่ง และวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สอง การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา หนึ่ง ปี การพัฒนารอบ หก เดือน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่านการเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย งานที่พัฒนา การแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออก การเขียนไม่ได้ทุกระดับชั้นของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย วิธีการดำเนินการ หนึ่ง ประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบายการจัดการศึกษา สอง การวิเคราะห์ผลการอ่านการเขียนของนักเรียนแต่ละระดับชั้น เพื่อคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยแบ่งกลุ่มออกเป็นเก่ง พอใช้ และต้องปรับปรุงเร่งด่วน สาม ประชุมครูเพื่อวางแผนและแนวทางการแก้ปัญหาให้กลุ่มเด็กที่ต้องปรับปรุงเร่งด่วน สี่ มอบหมายให้ครูแต่ละคนรับผิดชอบดูแลแก้ปัญหาตามนักเรียนตามช่วงวัย ระดับชั้น โดยให้สื่อที่หลากหลาย เช่น จากครูที่ได้จัดทำขึ้นเองร่วมกับการใช้สื่ออื่นๆ หนังสือเสริมประสบการณ์ การคัดไทยแต่งประโยค พร้อมแบบบันทึกการอ่านการเขียน สี่ นิเทศติดตามและประเมินผลและปรับปรุง ห้า รายงานผล ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา งานที่พัฒนา หนึ่ง การส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สอง การส่งเสริมศักยภาพด้านต่างๆของครูและนักเรียนที่เป็นเลิศ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านดนตรี ด้านการเกษตร เทคโนโลยี เป็นต้น วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย สอง สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำงานทั้งกับครูและนักเรียน สาม มอบหมายงานให้ครูตามความถนัดและความสามารถของแต่ละบุคคล สี่ สร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ห้า ส่งเสริมครูและนักเรียนในการแข่งขันทักษะด้านต่างๆ เช่น การเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม หก มอบหมายให้ครูธุรการที่มีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียนผ่านช่องทางเฟซบุ๊กของทางโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก งานที่พัฒนา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมคลังข้อสอบ กิจกรรมบูรณาการการเรียนร่วม กิจกรรมอ่านคล่อง เขียนคล่อง กิจกรรมเรียนรู้ด้วยโครงงาน กิจกรรมชุมนุม วิธีดำเนินการ หนึ่ง ประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบายการจัดการศึกษา สอง การวิเคราะห์ผลการเรียนรู้จากปีที่ผ่านมา หาปัญหา สาเหตุ และแนวทางการแก้ปัญหา สวอต การจัดการศึกษา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต สาม มอบหมายให้ครูแต่ละระดับชั้นจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อเป็นการกระตุ้น สร้างความตระหนักการอยากเรียนรู้ของนักเรียน สี่ นำแนวทางการจัดการเรียนการสอน New ดี แอล ที วี มาใช้ร่วมกับการเรียนการสอน โดยครูผู้ช่วยเป็นผู้ดูแลและกระตุ้นแนะนำเพิ่มเติม ห้า ประสานหน่วยงานภายนอกในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน หก พัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถเพิ่มขึ้น เช่น ส่งครูอบรมต่างๆ อาทิ สเต็มศึกษา เจ็ด มอบหมายให้ครูจัดทำสื่อการเรียนการสอนเสริมทักษะการเรียนรู้ แปด จัดการดำเนินการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง แบบกัลยาณมิตรช่วยเหลือ เก้า รายงานผลการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และนำผลไปพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาชน มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา งานที่พัฒนา โครงการสานสัมพันธ์กับชุมชน กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครู เพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย สอง สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำงานทั้งกับครูและนักเรียน สาม การประชุมคณะทำงานที่เกี่ยวข้องด้านงบประมาณการเงิน เพื่อวิเคราะห์ปัญหาแนวทางการพัฒนาการดำเนินงานด้านงบประมาณต่างๆ สี่ การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน งบประมาณ การเงิน บัญชี และพัสดุ ห้า ส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการพัฒนาความรู้ ด้านการเงิน บัญชี พัสดุของโรงเรียน เช่น การอบรม การขอความรู้จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง เป็นต้น หก การจัดทำแผนปฏิบัติราชการให้มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า เจ็ด การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อทราบการดำเนินงานของโรงเรียน ด้านความสำเร็จ และปัญหาต่างๆของโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลและร่วมกันพัฒนาต่อไป แปด การขอความอนุเคราะห์สนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆในการพัฒนาการศึกษา เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล นำเสนอขอการสนับสนุนงบประมาณด้านภูมิปัญญา การระดมทุน การทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เก้า ติดตามและประเมินผล พัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ งานที่พัฒนา โครงการนิเทศภายใน ครูเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน สังเกตการสอนทุกชั้น นิเทศเยี่ยมชั้นเรียนทุกชั้นเรียน วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย สอง สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำงานทั้งกับครูและนักเรียน สาม จัดทำโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร สี่ แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ห้า สนับสนุนอนุมัติในการเข้าร่วมการอบรมของแต่ละบุคคล ตามความสนใจและความสามารถ นำมาใช้ประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอนได้ การอบรมระดับเขตพื้นที่ การอบรมออนไลน์ การอบรมพัฒนาตามโครงการพัฒนาบุคลากรครบวงจรคนละ หนึ่งหมื่น บาท การรายงานและขยายผลการอบรมครูในที่ประชุมประจำเดือน การติดตามประเมินผลรายงานผลตามโครงการ ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล งานที่พัฒนา โครงการนิเทศภายใน ครูเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน สังเกตการสอนทุกชั้น นิเทศเยี่ยมชั้นเรียนทุกชั้นเรียน โครงการพัฒนาบุคลากร วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย สอง สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำงานกับครู สาม ทบทวนความรู้แนวปฏิบัติเกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงานของทางราชการ สี่ วางแผนและดำเนินการปฏิบัติงานให้เป็นระบบตั้งแต่การประชุม แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีแผนปฏิบัติราชการประจำปี ปฏิทินปฏิบัติงาน ห้า จัดทำกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม หก ส่งเสริมการเป็นแบบอย่างที่ดีภายใต้ที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เจ็ด สร้างขวัญและกำลังใจ แปด นิเทศติดตามให้กำลังใจ เก้า รายงานผล ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน งานที่พัฒนา โครงการสานสัมพันธ์กับชุมชน วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย สอง สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำงานกับครู สาม ประชุมผู้ปกครองให้รับทราบแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน สี่ ประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ห้า โรงเรียนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน หก นิเทศติดตามให้กำลังใจ เจ็ด รายงานผล ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน งานที่พัฒนา นโยบายการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย ชี้แจงทำความเข้าใจ สร้างความตระหนักให้ครูเห็นความสำคัญของการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน กำหนดคำสั่งผู้รับผิดชอบ วางแผนการรับนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้ข้อมูลผลการรับนักเรียนปีการศึกษาที่ผ่านมา และข้อมูลจากทรสิบสี่ ประชากรวัยเรียนที่เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้าเรียนในชั้นอนุบาลสอง และนักเรียนที่เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง จัดทำหนังสือแจ้งผู้ปกครองที่มีนักเรียนอยู่ในเกณฑ์เขตพื้นที่บริการ สาม ประชาสัมพันธ์และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนต่างๆ สี่ สรุปรายงานผลตามแบบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน งานที่พัฒนา สร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญในการศึกษาต่อของนักเรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมครู วางแผนการศึกษาต่อของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนได้จัดทำเป็นโครงการพัฒนาการดำเนินงาน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน สอง ประชุมผู้ปกครอง ประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักให้ส่งบุตรหลานศึกษาต่อในชั้นระดับมัธยมศึกษา ตามความสนใจของนักเรียน และความพึงพอใจของผู้ปกครอง สาม ผู้บริหารและคณะครูออกเยี่ยมบ้านประชาสัมพันธ์ ให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีอุปสรรค ปัญหาในการศึกษาต่อ สี่ ติดตามผลการศึกษาต่อ โดยใช้แบบสอบถามการศึกษาต่อ ห้า รายงานผล ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานที่พัฒนา การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สอง การอ่านออกเขียนได้ สาม กิจกรรมสเต็ม สี่ กิจกรรมโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ห้า กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม หก กิจกรรมโรงเรียนสุจริต เจ็ด กิจกรรมการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ดี แอล ที วี แปด การท่องจำในสิ่งที่ควรจำและนำไปฝึกคิดวิเคราะห์ เก้า การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สิบ การยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ วิธีดำเนินการ หนึ่ง การประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจและนโยบาย สอง สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำงานกับครูและนักเรียน สาม ดำเนินการ วางแผนการดำเนินงานกิจกรรมตามนโยบายตามสภาพบริบทของโรงเรียน สี่ จัดโครงการการจัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาในการยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น ห้า แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น การทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า ดนตรี คอมพิวเตอร์ เกษตร ประดิษฐ์ของใช้ เป็นต้น กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ เช่น การเขียนบันทึกคำพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนแบบสเต็ม ในการบูรณาการวิชาการต่างๆ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ดี แอล ที วี การท่องจำในสิ่งที่ควรจำและนำไปฝึกคิดวิเคราะห์ การฟังเพลงบทอาขยานช่วงเวลาเช้าทุกๆวัน การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผัก การยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ขอขอบพระคุณค่ะ